ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่า ผมดูอย่างจริงจังนะ ที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสประมาณนี้นะครับอ่าช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะ ท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนดูเยอะแยะนะเออถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมแล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้ลงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงการที่ผมจะจัดหาวัตถุมงคลต่างๆมาตามวาระอันเหมาะสมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของการดูดวงนั้นผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบดูไพ่ยิปซีแบบเลือกกองไพ่นะครับแบบ Pick a card Pick a deck จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะขอให้คุณผู้ชมทำใจให้สบายๆแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองกองที่หนึ่งสีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีแดงหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีม่วงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือถ้าคุณเงียบหายไปเขาจะรู้สึกยังไงวันนี้ใช้ไพ่สามใบรู้เรื่องคุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่สี่ถ้วยเอ้ย ทะเลาะกันอยู่หรือเปล่า เก้าดาบอืมมีปัญหากันอยู่หรือเปล่า สามไม้เท้าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ขาดนะเออ คุณกองที่หนึ่งมาขยายความกันถ้าคุณเงียบหายไปเขาจะรู้สึกยังไงบอกได้เลยตามพลังงานหน้าไพ่กองนี้นะพลังงานรวมนะไม่สามารถตรงทุกท่านดูเป็นแนวทางได้นะครับอ่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะอืมคุณทะเลาะกันอยู่หรือเปล่า คุณมีปัญหากันอยู่หรือเปล่าเออถ้าคุณเงียบหายไปหรือการเงียบหายไปของคุณครั้งนี้นะเขารู้สึกยังไงบอกได้เลยว่าต้องบอกตรงๆนะขออนุญาตนะ เขารู้สึกโล่งใจชั่วคราวรู้สึกเงียบหูชั่วคราว คุณขี้บ่นหรือเปล่าอ่ะเออคุณไปจุกจิกกับเขาคุณชอบอบรมสั่งสอนเขาหรือเปล่าขออนุญาตนะไม่ได้ว่านะอันนี้ถามตามหน้าไพ่ดูตามหน้าไพ่ มันเหมือนกับว่า คุณจะมีปากเสียงกันได้เรื่อยๆเออประมาณนี้หรือเปล่าตรงไม่ตรงลองดูนะถ้าไม่ตรงดูกองอื่นได้ คุณหวังดีกับเขาคุณจึงเตือนเขาบ่อยเออแต่ไอ้ความหวังดีเนี่ยบางทีมันทำให้ดูมากเกินไปดูไปล้ำเส้นเขาต้องขออนุญาตบอกตรงๆมันทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ง่ายมากหรือการทุ่มเถียงกันได้ง่ายมากอืมแต่ข้อดีคือความสัมพันธ์นี้ยังไม่ขาดยังเติบโตไปได้หากคุณเงียบหายไปจากเขาหรือต่างคนต่างเงียบหายบอกเลยว่าจะเป็นเหตุการณ์จะเป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้นเออจะเป็นการเงียบหายชั่วคราวเท่านั้นคุณและเขายังไปต่อได้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ขาดเพียงแต่ว่าถ้าคุณถามว่าตอนที่คุณเงียบหายไปนี่เขารู้สึกยังไงต้องบอกตรงๆว่าเขารู้สึกโล่งใจชั่วคราวเหมือนได้พักกายพักใจชั่วคราวโล่งหูชั่วคราวคุณอาจจะเคยบ่นเขามากเกินไปพอคุณเงียบหายไปเขาจึงรู้สึกว่าเออโล่งหูไปนิดนึงได้พักไปหน่อยนึงมันไม่ใช่ความน่ายินดีนะบอกไว้ก่อนเขาไม่ได้สบายใจเลยที่คุณเงียบหายไปเพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าเออมีสเปซมีช่วงเวลาได้พักผ่อนบ้างประมาณนี้เองซึ่งก็รอวันคืนดีกันอยู่รอวันกลับมาพูดคุยกันความสัมพันธ์นี้ยังไม่ขาดยืนยันยังไปต่อได้เพียงแต่ช่วงการเงียบหายนี้ถือว่าเว้นวรรคพักผ่อนกันละกันอ่ะผมตีความให้ว่าช่วงการเงียบหายนี้คือช่วงเว้นวรรคพักผ่อนก็อีกไม่นานจะได้คืนดีกันยังไงก็ขอให้คุยกันดีๆนะครับคุณหวังดีกับเขาเขาก็หวังดีกับคุณแต่ถ้าหวังดีกันมากเกินไปเนี่ยบางทีมันก็ทำให้รำคาญได้เออดูกลายเป็นขี้บ่นได้อะไรแบบเนี้ยลองปรับพฤติกรรมดูหวังดีแต่พูดน้อยลงตักเตือนน้อยลงดุด่าน้อยลงในบางท่านเออแบบนี้นะผมเข้าใจนะครับความสัมพันธ์มันย่อมมีเรื่องแบบนี้เป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อถ้าคุณเงียบหายไปเขาจะรู้สึกอย่างไรคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ราชาถ้วยหัวข้อนี้วันนี้ใช้ไพ่สามใบพอรู้เรื่องอ่า โอ้เก้าเหรียญ ทำธุรกิจกันปะเนี่ย The Hermit อืมพักกายพักใจ คุณกองที่สองถ้าคุณเงียบหายไปเขาจะรู้สึกยังไงบอกเลยว่า คนที่คุณคบหาอยู่นี้ ความรู้สึกช้าหรือเปล่า บ้างานหรือเปล่า ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคนบ้างาน มีความสามารถในการหาเงินขยันทำมาหากินอะไรแบบเนี้ย เขาจะง่วนอยู่กับการทำงานของเขาไปอ่ะเออเขารู้ตัวหรือยังเหอะว่าคุณเงียบไปอ่ะเออ บางทีการเงียบของคุณครั้งเนี้ยเขาไม่ได้มองว่าคุณเงียบเขามองว่าเป็นเรื่องปกติเออ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใส่ใจคุณนะแต่เหมือนกับว่าใจเขาอยู่เรื่องการทำงานทำเงินอะไรแบบเนี้ยส่วนคุณก็เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นปกติอยู่แล้วหรือเปล่าเออคุณมีบุคลิกเก็บเนื้อเก็บตัวตามปกติอยู่แล้วหรือเปล่าทำให้เขาไม่รู้สึกว่าคุณเงียบหายไปนี่คุณกองที่สองพลังงานเป็นแบบนี้เออ อืม ถ้าคุณกำลังเงียบใส่เขาอยู่ บอกตามหน้าไพ่เลยว่าเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติในชีวิตตอนนี้ เขาคิดว่าเดี๋ยวคุณก็ติดต่อมาเองอ่าการไม่ได้คุยกันสักระยะเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนกับขาดอะไรไปเพราะอย่างที่บอกคนคนนี้มีแนวโน้มขยันขันแข็งบ้างานด้วยซ้ำในบางคนนะขยันขันแข็งทำงานทำเงินเออทำให้ชีวิตเขามีอะไรคิดมากมายในแต่ละวันบางคนอาจจะเป็นนักลงทุนด้วยซ้ำเออเล่นหุ้นเล่นอะไรวันๆนั่งดูจอหุ้นเออหุ้นขึ้นหุ้นลงอะไรแบบเนี้ยอ่า <laughs> ใส่ใจเลยแต่การเงินการงานเออเป็นไปได้แล้วคุณเองก็มีบุคลิกภาพที่ไม่ค่อยไป จอแจ๊อะไรไม่ค่อยไปจุกจิกอะไรกับเขามากมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาตรงๆนะตามไพ่กองนี้นะถ้าคุณเงียบหายไปเขาก็ไม่รู้ตัวเออ มันเหมือนกับว่า ต่างคนต่างทำงานไปต่างคนต่างทำหน้าที่ไปอะไรประมาณเนี้ยอืมเว้นแต่ว่าถ้าคุณจงใจเงียบเลยแบบไม่พูดไม่คุยไม่อะไรสักหลายๆวันหรือเป็นสัปดาห์หรือเป็นโอ้โหสองสัปดาห์เป็นเดือนอย่างนั้นอ่ะเขาจะเริ่มเอ๊ะเออเริ่มเอะใจได้ว่าเฮ้ยมันเงียบนานเกินไปแล้วนะเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาเองแต่คำแนะนำคือไม่ควรเงียบขนาดนั้นไม่รู้จะทำไปทำไมนะผมขออนุญาตแนะนำตรงๆนะครับว่า อืมไม่ว่าคุณจะเกิดความรู้สึกอะไรตอนนี้คุณไม่ควรเงียบไปจากเขาให้ติดต่อกันตามปกติเออเพราะคนคนนี้นะคนที่คุณคุยด้วยอยู่นี้คนที่คุณถามถึงนี้ เขาจะไม่ค่อยสนใจว่าคุณจะหายไปหรือไม่เออเขามองว่าการเงียบไปหรือหายไปของคุณเป็นเรื่องปกติเป็นบุคลิกลักษณะของคุณอ่าเขาจะไม่ค่อยละเอียดอ่อนไม่ค่อยสังเกตอะไรแบบนี้หรอกไม่ใช่ว่าเงียบไปครึ่งวันหายไปวันนึงอ้าวแย่แล้วใจเสียแล้วเขาไม่ใช่คนอย่างนั้นบางทีคุณจะเงียบไปสามวันเขาก็ไม่รู้สึกเพราะเขาคิดว่าคุณก็คงสบายดีเออเดี๋ยวก็ติดต่อมาเองอะไรแบบเนี้ย จะเรียกว่าคนเย็นชาก็ไม่ใช่นะอย่าแต่อย่างที่บอกว่าเขามีธุระเยอะเออแล้วเขามองคุณว่าคุณเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วเออเพราะฉะนั้นถ้าอยากสานสัมพันธ์กับคนนี้ วิธีการเงียบเนี่ยไม่ได้ผลอืมแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆผมไม่แนะนำถ้าคุณจะเรียกร้องความสนใจเขาโดยการเงียบใส่เนี่ยไม่ควรทำนะครับนอกจากจะเสียเวลาเปล่าเสียความรู้สึกเองแล้วเขาเองไม่ค่อยรู้สึกอะไรด้วยคนเนี้ยนะประมาณนี้คุณกองที่สองตรงไม่ตรงลองดูถ้าไม่ตรงดูกองอื่นได้ครับผมนี่คือพลังงานรวมดูเป็นแนวทางนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อถ้าคุณเงียบหายไปเขาจะรู้สึกอย่างไรนะใช้ไพ่สามใบรู้เรื่องวันนี้คุณได้ไพ่ The Lovers อืม เจ็ดไม้เท้าเขารักคุณมากเขาหวงคุณมาก อัศวินดาบมีคนใจร้อนมีคนร้อนใจโอ้ยชัดเจนคุณกองที่สามไม่ต้องพูดกันมากไม่ต้องพูดกันยืดยาวถ้าคุณเงียบหายไปเขาจะรู้สึกไงบอกเลยว่าเขารักเขาหวงเขาห่วงคุณมากถ้าคุณเงียบไปเขาจะร้อนใจสุดๆอยากพุ่งมาหาคุณเลยเออไม่ว่าจะมาได้หรือมาไม่ได้ก็แล้วแต่ขอเลยอย่าทำ อย่าเลยอย่าใช้วิธีเงียบใส่กันขอร้องเลยนะผมดูมาให้หลายคู่แล้วมันไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะ ถ้าคุณเงียบใส่เขาถ้าคุณเงียบหายไปเขาจะร้อนใจมากเขาจะคิดว่าคุณมีใครหรือเปล่าเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่าหรือแม้กระทั่ง โทษนะยังมีชีวิตอยู่ไหมเออเพราะช่วงนี้ถ้าอาจจะไม่ได้เจอกันสถานการณ์นี่นั่นโน่นเยอะแยะเออความเจ็บป่วยก็น่าห่วงเออเขาจะกังวลสารพัดจิตตกได้เลยเพราะฉะนั้นอย่างเงียบ เออคู่ของคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วอย่างเงียบ เขาอาจจะวิตกกังวลได้เลยว่าคุณเป็นอะไรไปแล้วหรือเปล่าเออจะพานให้วุ่นวายกันไปนะเออระวังอย่าอย่าอย่าการเงียบใส่กันเป็นวิธีที่ไม่ควรใช้เลยไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ถ้าคุณเงียบใส่เขาเขาจะรู้สึกยังไง บอกเลยว่าเขาจะกระวนกระวายใจมากและจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อมาหาคุณเออถ้ามาหาไม่ได้ก็จะพยายามติดต่อแล้วบางคนนะขออนุญาตแนะนำนะบางคนนะที่ผมเคยดูดวงให้นะบอกเออเงียบหายไปแล้วไปบล็อกเขาด้วยแบบเนี้ยไม่ควรนะครับไม่ควรอย่าทำเลยขอร้องนะโกรธกันแค่ไหนก็อย่าบล็อกกันเออเปิดช่องทางกันให้กันไว้บ้างเออเผื่อวันดีคืนดีนึกขึ้นได้อยากคุยอยากปรับความเข้าใจจะได้มีช่องทางคุยกันได้ถ้าไปบล็อกซะหมดเมื่อไหร่จะได้ปรับความเข้าใจกันครับนะประมาณนี้นะขออนุญาตแนะนำนะครับนะ ผมชอบดูคนรักกันนะเออไม่รู้ เห็นคนคืนดีกันแล้วมีความสุขเออประมาณนี้ ถ้ากับคำถามนี้ที่บอกว่าถ้าคุณเงียบใส่เขาถ้าหรือถ้าคุณเงียบหายไปเขาจะรู้สึกยังไงบอกเลยว่าเขาจะกระวนกระวายใจมากจนไม่ไปนันทำอะไรอยากมาหาคุณถ้ามาได้ก็จะมาถ้ามาไม่ได้ก็จะพยายามติดต่ออย่างสุดความสามารถคำแนะนำคืออย่าเลยอย่าเงียบเลยทำตัวปกติพูดคุยปกตินะครับนะอย่าไปเงียบหายเลยนะครับนะทำตัวปกตินะโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ครับผม โอเคครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะดวงใครก็ดวงใครนะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับมีเป็นร้อยเลยนะครับอ่าวิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารอื่นๆการดูดวงแบบอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ